พริกครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราปลูกไปนานๆแล้ว มันไม่ออกดอกออกผลแบบนี้ ทำยังไงดีครับ จะตัดทิ้งก็เสียดาย เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยา เร่งดอกเร่งผลทำให้พริกออกดอกออกผลเต็มต้นแบบนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำน้ำยาครับ น้ำยาเร่งดอกเร่งผลของพืชผักสวนครัวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือหรือว่าผลไม้ทุกอย่างครับ สามารถทำให้ออกลูกออกดอกออกผลได้ด้วยนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆ และก็ไม่ยุ่งยากคุณผู้ชมก็สามารถทำได้เลยนะครับ สูตรนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำน้ำยาเร่งดอกเร่งผล เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวของเราด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำน้ำยาครับ น้ำยาเร่งดอกเร่งผล เร่งการเจริญเติบโตของพริกของเรานะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มชูกำลัง อันนี้เครื่องดื่มชูกำลังนี้เราสามารถใช้ได้ทุกยี่ห้อนะครับ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินหลายอย่างครับ อยู่ในเครื่องดื่มชูกำลังนี้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกะปิครับ กะปิในกะปิก็จะมีธาตุอาหารจำนวนมากมาย เช่นโปรตีน และแคลเซียม ซึ่งจะทำให้ต้นพืชของเรานะครับ แข็งแรงขั้วเหนียวใบเขียว และเร่งรากอีกต่างหากด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ และอีกอย่างหนึ่งก็นี่ครับ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไป เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลัง 1 ขวดนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยกะปิ ให้เราใส่ลงไปเลยครับ 2 ช้อนครับ 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วตามด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมต ใส่ลงไปครับ ประมาณนี้ครับ 1 ช้อนชาหรือว่า 2 ช้อนชานะครับ เรากะเอาก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราทำการผสมครับ ทำไมเราต้องผสมข้างนอกครับ เพราะว่ากะปิครับ มันจะคนยากมันจะเหนียว เวลาถ้าเราไปฉีดพ่นเลยมันจะไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเหนียวขนาดไหนครับ ต้องคนให้ละลายก่อนนะครับ ให้เราใส่อย่างนี้แล้วคนแบบนี้มันจะละลายง่ายกว่านะครับ เราหาขวดนะครับ หาขวดดูภาชนะมาใส่นะครับ เราใส่ไว้ทำไมครับ ใส่ไว้เพื่อ ที่เราจะไปผสมกับน้ำอีกทีนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ หรือว่าผสมแบบนี้ครับ มันจะง่ายกว่านะครับ เสร็จแล้วเราก็เขียนชื่อติดนะครับ เอาไว้ใช้ครั้งต่อไปได้เลยนะครับ น้ำยาเร่งดอก นี่ครับน้ำยาเร่งดอก เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้เลยนะครับ ให้เราเตรียมน้ำนะครับ5 ลิตร เสร็จแล้วให้เราใส่ น้ำยาเร่งดอกของเราลงไปครับ1 ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็คนครับ คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วเราก็ไปราดรดครับ ตรงพืชผักสวนครัวของเรา ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือ มะนาวผลไม้ได้หมดเลยครับ จะช่วยให้ดอก ผล ราก ของพืชผักสวนครัวของเราแข็งแรงขั้วเหนียว ใบเขียว ได้ด้วยนะครับไปเลยครับไปราดรดด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ พริกยังไม่ออกดอก ใส่ลงไปแล้วครับ ราดรดลงไปเลย แบบนี้ครับ ต้นพริกของเรา ออกดอกออกลูก รากแข็งแรงใบเขียวแน่นอนครับ ตรงนี้ก็ราดรดได้นะครับออกลูกแล้ว แต่ออกไม่เยอะแบบนี้ครับราดรดลงไปเลยครับ ต้นนี้ไม่มีลูกไม่มีดอก ราดรดลงไปเลยครับ ออกแล้วออกลูกแล้วราดรดได้เลยเหมือนกันครับราดรดได้หมดนะครับ มีต้นเล็กๆ แคะแกน เร่งรากเลยครับ เร่งการเจริญเติบโตของราก นี่ครับ ออกดอกแล้วเต็มต้น แต่ลูกยังไม่มี แบบนี้ครับ ราดรดลงไปนะครับ ราดรดลงไปแบบนี้นะครับ เร่งดอก เร่งราก เร่งผล เร่งรากแข็งแรง เร่งใบเขียว เร่งใบเขียวด้วยครับนี่ครับ เร่งการเจริญเติบโตของดอก ของผลและใบครับ นี่มะเขือมีลูกแล้วครับ มะเขือมีลูกแล้วนะครับ นี่ครับ ราดรดได้เหมือนกันครับ จะเร่งดอกอีก ไปเร่งดอกเร่งรากให้เจริญเติบโตด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ต้นนี้ใส่ลงไปเลยครับ กำลังจะแทงดอก เนี่ยกำลังจะออกครับ ดอกเล็กๆ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ มะเขือเทศ ใส่ลงไปแบบนี้เลยครับ ผลดกแน่นอน นี่เห็นไหมครับ ต้นเล็กๆเอง ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ น้ำยาของเราใช้ไม่หมด เราสามารถนำไปใช้ครั้งต่อไปได้ด้วยนะครับ มันไม่เน่าไม่เสียไม่บูดแน่นอนครับ เราทำแบบนี้เก็บไว้ได้หลายครั้ง เวลาจะใช้เราก็นำออกมาใช้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ของใช้ในบ้านเรือนหรือว่าครัวเรือนของเราสามารถทำให้พริกมะเขือ หรือว่าผลไม้ทุกอย่างออกดอกออกผลในวันนี้ครับพ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ